Car2Day Update Mazda ถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังกับไฮไลท์เด่นที่นำมาแสดงในงาน Japan Mobility Show ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่ง Mazda ได้เผยโฉม iConic SP Sport Car Size Compact ที่ยังมีกลิ่นอายงานดีไซน์สไตล์ของ Mazda อย่างเด่นชัด เริ่มต้นด้วยกระจังหน้าสไตล์ Signature Wing พร้อมกรอบสีดำเข้มติดตรา Mazda พร้อมไฟส่องสว่างด้านหน้า LED สไตล์ Pop-up ประตูรถแบบปีกนก และด้านท้ายมาด้วยดีไซน์คล้ายกับ Mazda MX-5 ด้วยไฟท้ายแบบพระจันทร์เสี้ยวคู่ พร้อมตัวอักษร Mazda และไฟท้าย LED เส้นแนวตั้งคู่ นอกจากนี้ยังโดดเด่นด้วยสีแดง ViolaRED ที่สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับปรัชญาในการยกระดับประสบการณ์ความสุขในการขับขี่ และการใช้ชีวิตทุกด้านให้กับลูกค้าทุกคน โดยเน้นไปที่สีสันที่สดใส แต่ในขณะเดียวกันก็เน้นให้เห็นถึงความสง่างามของมิติตัวรถที่เกิดจากการตกกระทบของแสงและเงาที่ถ่ายทอดลงบนตัวรถที่มาในแบบคูเป้หลังคาแข็ง และที่เป็นไฮไลท์ก็คงหนีไม่พ้นการติดตั้งเครื่องยนต์โรตารี่ที่มีน้ำหนักเบา และมีขนาดกระทัดรัดไว้กลางตัวรถใช้เครื่องยนต์โรตารี่แบบ 2 โรเตอร์ พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งถือเป็นเครื่องยนต์โรตารี่ประสิทธิภาพสูงแบบ Scalable สามารถเผาไหม้เชื้อเพลิงได้หลากหลายประเภท เช่นไฮโดรเจน และสามารถผลิตกระแสไฟด้วยเชื้อเพลิงที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอน เมื่อชาร์จแบตเตอรี่แบบย้อนกลับ ก็จะทำให้สามารถขับขี่ได้ในสภาวะที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอน ให้มีการขับขี่ที่คล่องตัวและยอดเยี่ยม ให้กำลังสูงสุด 370 แรงม้า หลังจากปัดฝุ่นนำโรตารี่กลับมาโลดแล่นอีกครั้ง Mazda MX-30 e-Skyactiv REV จับตารถต้นแบบคันนี้ไว้ให้ดี เพราะคาดว่าจะเป็นต้นแบบเจนใหม่ของ Mazda MX-5 หรือ Mazda RX-7 พร้อมจะปลุกชีพได้ทุกเวลาถ้าแฟนๆ ยังคิดถึง